สวัสดีค่ะ มาพบกับเน็กเช่นเคยนะคะ ในวันนี้จะมาพูดถึง Banana Banana หรือกล้วยนั่นเอง ถ้าพูดถึงสุภาษิตเกี่ยวกับกล้วยก็คือ ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก เรื่องกล้วยกล้วย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกล้วยนั่นเอง พร้อมแล้วนะคะ ในภาพนะคะจะเห็นว่าเป็นกล้วยหอมนะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยหอมเนี่ยจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆ ที่ร่างกายควรได้รับนะคะ นอกจากนั้นยังให้พลังงานมากถึง 100 กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยเลยนะคะ ในกล้วยหอมเนี่ยจะมีน้ำตาลอยู่ 3 ชนิด ได้แก่ ซูโครส ฟรุกโตส และกลูโคสค่ะ รวมทั้งเส้นใยอาหารด้วยนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าบางคนในอาหารเช้านะคะ ในมื้อเช้า บางคนอาจจะเลือกที่จะรับประทานกล้วยหอมนะคะ นอกเหนือจากนั้นยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคลายเครียดนะคะ รวมไปถึงลดอารมณ์หงุดหงิดด้วยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกปวดหัว ปวดท้องนะ เพิ่มพลังงานสมองนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะ ลดการเกิดแผลในกระเพาะด้วยนะคะ และลำไส้ เพราะว่ากล้วยหอมมีใยอาหารอยู่มาก จึงช่วยให้ลำไส้เล็กเนี่ยย่อยอาหารได้ดีขึ้นค่ะ และยังช่วยเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะด้วยนะคะ ลดโรคโลหิตจางนะ เพราะว่าในกล้วยหอมจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ ลดความดันโลหิตนะ ในกล้วยก็จะมีโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็จากผลการวิจัยเนี่ย โพแทสเซียมก็จะช่วยลดความดันโลหิต จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองจากโรคความดันโลหิตสูงได้นั่นเองค่ะ และบำรุงระบบประสาทด้วยนะ เพราะว่ามีวิตามิน B ในกล้วยหอมจะช่วยบำรุงระบบประสาทให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ากล้วยหอมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นใครที่ไม่ชอบทานกล้วย ก็หันมาทานกล้วยได้นะคะ ด้วยประโยชน์ที่มีมากมายขนาดนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ